เรื่องของคุณยายวัย 71 ปี คุณยายเนี่ยมีอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ขายลอตเตอรี่นะครับ คุณยายขายมา 80 บาท แต่ปรากฏว่าร้านข้างๆเนี่ยเป็นจ่าทหาร ร้านของจ่าเนี่ยขาย100แต่พี่จ่าเขาไม่พอใจครับ มีปากมีเสียงมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดทางคุณยายวัย 71 ปีท่านนี้เข้ามาร้องขอความเป็นธรรมครับ นายยุรีอารามแสงครับอายุ 71 ปีครับมีอาชีพขายลอตเตอรี่ครับก็นำหลักฐานมาร้องกับผู้สื่อข่าวครับเพราะว่ากังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหลังจากที่ถูกจ่าทหารนายหนึ่งขับไล่ครับ เพราะว่าคุณยายเนี่ย ไปขายราคาถูกกว่า ขายตามกฎหมายด้วยนะ
ค่ะ
80 บาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้กับร้านสะดวกซื้อครับด้านหลังกองบัญชาการกองทัพบกเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บริเวณเกิดเหตุเนี่ยนะครับแต่ไม่พบมีแผงลอตเตอรี่ของจ่าทหารรายดังกล่าว นอกจากนี้ยังพบว่ามีทหารบางส่วนก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามขอรายละเอียดแต่ก็ได้รับการปฏิเสธ ทีนี้คุณยายยุรีเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ตนเองเนี่ยนะครับยังไม่ได้ขายลอตเตอรี่ครับขายไก่ทอดมาก่อน
ค่ะ
ขายอยู่ตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละขายมา 20 ปีแล้วครับแล้วก็รู้จักกับทหารยศจ่าสิบเอกนายนี้เป็นอย่างดี
อืม
รู้จักกันมานานหลายปี แล้วต่อมาครับลูกชายคุณยายเนี่ยไปได้โควต้าลอตเตอรี่มา คุณยายก็เลยแบ่งเอามาขายให้กับลูกค้าที่ร้านบ้าง แต่พอเข้าสู่ช่วงโควิดมันระบาดหนักๆเนี่ยคุณยายบอกไก่เนี่ยมันขายไม่ดีไก่ทอดอ่ะ ก็เลยมาตั้งแผงเล็กๆขายสลากขายลอตเตอรี่ครับ ห่างจากแผงขายลอตเตอรี่ของจ่าทหารนายเนี้ย10 เมตรก็คืออยู่ใกล้กันแหละ
ค่ะ
ต่อมาครับนายทหารคนก่อเหตุเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมแล้ว จากเดิมก็รู้จักกันมาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าหลังจากที่คุณยายขายลอตเตอรี่ปรากฏว่าก็มีการเข้ามาด่าทอต่อว่ามาบอกว่าคุณยายเนี่ยขายตัดราคา เพราะว่าคุณยายบอกว่าตัวเองเนี่ยขายที่80 บาทตามกฎหมายกำหนดเลย ส่วนจ่าทหารเนี่ยเขาขาย100จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับมีปากมีเสียงกันทะเลาะวิวาทกันถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วยนะครับคุณยายบอกเธอโดนบีบแขนจนเป็นรอยเขียวช้ำส่วนหลานชายที่อยู่ด้วยเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแล้วหลังจากวันนั้นก็แยกย้ายกันไปต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
บอกว่าบอกไปขายที่อื่น
ไม่ใช้คำหยาบ
บอกให้เลิกขาย แม่ก็บอกไม่ขายจะขายตรงนี้
ไม่ใช่ที่ของเขา
ไม่ใช่ที่ของเขานั่นแหละ
ฉันขาย 80ฉันขาย80แม่บอก
ไปขายที่อื่น ขาย100ขาย80อ้าวฉันมาถูก
ฉันก็โอเค มาต้น 70บาท
70 บาทนะแม่ก็มาขาย 80บอกขายไม่ได้ไปขายที่อื่นบอกอ้าว
70บาท ว่า ขายตัดราคาเขาเขาบอก
ไอ้ฉันขายตรงนี้เขามาซื้อแม่10 คน20 คน บอกกี่ครั้งแล้วเหมือนมาว่าแม่ ว่าแม่ทุกวันเช้าๆอ่ะ แม่
เขาบอกขายตัดราคาเขาใช่ไหม
ขายตัดราคาครับ
มันขาย100แม่ขาย80
แม่ โอ้เจอแบบนี้
ก็ต้องตรวจสอบ
ทำ นะ
เจอแบบนี้ขาย80 บาทแต่ถูกข่มขู่ต่อว่าด่าทอแล้วก็ยังเป็นจ่าทหารอีกด้วย
ครับ
ก็เลยมีการตรวจสอบนะครับทางพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกครับท่านก็ออกมาชี้แจงบอกว่าได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับ พบบุคคลดังกล่าวเนี่ยเป็นนายทหารชั้นประทวนจริงๆนะครับ สังกัดกรมกำลังพลทหารบกตอนนี้ต้นสังกัดได้เรียกตัวมาให้ข้อมูลและตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับท่านบอกว่าแม้จะเป็นเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างบุคคลแต่ว่าเมื่อเกิดการร้องเรียนขึ้นมาแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยต้นสังกัดจึงได้พิจารณาลงโทษตามวินัยทหารครับส่วนการแจ้งความดำเนินคดีกันตามกฎหมาย อันนั้นก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับเป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายดำเนินการกันไปทางกองทัพเองก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณยายยุรีเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจแล้วก็ได้มีการเชิญผู้ร้องเรียนเนี่ยเข้ามาพูดคุยนะครับมารับทราบข้อมูลความวิตกกังวลพร้อมกันนี้ก็ยืนยันว่าให้การช่วยเหลือคลี่คลายเรื่องราวตามสมควรต่อไปหลังจากนี้ครับ
ดูสิครับจะขายสลากถูกต้องตามกฎหมาย80 บาทขายยากขายเย็นเหลือเกินนะครับ